พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม ท่านเป็นธรรมทายาทของหลวงปู่ขาวอนาลโย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง เป็นเนื้อนาบุญของโลกรูปหนึ่ง ที่ควรกราบไหว้ ปัจจุบันหลวงปู่จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เดิมท่านชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่แสงท่านได้จำพรรษา และออกวิเวกธุดงค์ ทั้งในประเทศไทย ลาว และพม่า ปัจจุบันในพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงปู่แสงท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดป่า อรัญญวิเวก บ้านไก่คำ ฉายาจันดะโชโตนี้ หลวงปู่ท่านได้เล่าว่า สมัยที่ท่านหนุ่มๆ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปักกลดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วย ห้วยนี้มีชื่อว่า ห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาตรของหลวงปู่ได้หล่นน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสูจิบัตรพระอยู่ด้วย ทำให้สูจิบัตรของหลวงปู่ท่านได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลวงปู่ท่านก็แปลกใจว่าทำไมจู่ๆเรือถึงได้เกิดพลิกคว่ำได้ ท่านจึงได้ใช้จิตเพ่งพิจารณาดู จึงพบว่าเป็นวิญญาณเจ้าที่ที่ยังวนเวียนหวงสมบัติ เพราะที่ใต้หนองน้ำนั้นได้มีสมบัติฝังอยู่ หลวงปู่ท่านจึงได้เอ่ยวาจาว่า อาตมาเป็นพระ เป็นผู้ทรงศีล จะทำอะไรให้ดูดีๆหน่อย ประสาสมบัติแค่นี้ ไม่มีอะไรทำให้เกิดความอยากได้หรอก ต่อให้มากกว่านี้ อาตมาก็ไม่เอา เจตนาเพียงแค่ข้ามหนองน้ำนี้ไป เพื่อที่จะไปปักกลดเท่านั้นเอง หลังจากนั้น หลวงปู่ก็ได้ไปทำสูจิบัติพระใหม่ เพราะสูจิบัติพระใบเก่าได้หล่นหายไปในหนองน้ำนั้นแล้ว หลังจากทำสูจิบัติพระใบใหม่เสร็จ หลวงปู่ท่านจึงมาเห็นในภายหลังว่า ได้พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดเป็นฉายาญาณวโร โดยแท้จริงแล้ว หลวงปู่ท่านได้ฉายา จันดะโชโต มาตั้งแต่ต้น จึงทำให้หลวงปู่ได้ใช้ฉายาญาณวโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับเป็นเวลาหลายสิบปี หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระอาจารย์สะเทือน เจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่กลับมาเหมือนเดิม จากญาณวโร เป็นจันดะโชโต ซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ และหลวงปู่ยังได้กล่าวอีกว่า จันดะโชโต มีความหมายว่า ผู้รุ่งเรือง องค์หลวงปู่ท่านได้เมตตา เล่าให้ลูกศิษย์ฟัง เมื่อวันที่สี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้เชื่อกรรม คือการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนเราเกิดมาแล้วต้องตายกันทั้งนั้น เกิดมาแล้วไม่รู้จักสร้างสม คุณงามความดี คนบาป เวลาตายทรมาน คนดีมีศีลธรรม เวลาตาย ตายแบบสงบ ใครๆก็ต่างสรรเสริญ ยกย่องในคุณงามความดี คนก็แห่แหนไปร่วมงานมาก เพราะความดีที่สร้างไว้ คนเรากลัวแต่ความตาย ไม่กลัวความเกิด เพราะความเกิดนั่นแหละ ทำให้ต้องตาย บางคนก็ตาย ตั้งแต่คลอดก็มีถมไป ได้เกิดมาก็ให้รู้จักสร้างสมคุณงามความดี บางคนสว่างมา แล้วมืดไป บางคนมืดมา แล้วสว่างไป โอวาทธรรมคำสอน หลวงปู่แสงญาณวโร